ตอนนี้น้องเล็กกับ JAI เอาเล็กยืนไปแล้ว นี่จะเป็นระยะที่ JAI JAI ยิงตุ้ม
น้องเจ้ย
น้อง JAI ยิงไปแล้ว น่าไม่รู้อะ
น้องเจ้ยยิงนะคะ
น้อง JAI
ลูกไฟค่ะลูกไฟ
ลูกไฟ ตอนนี้โรงเรียนกีฬานำไปสองประตูต่อศูนย์แล้วนะคะ
สองศูนย์
หนึ่งเข้าซ้าย แล้วจ่ายมาตรงกลางปิญญพัฒน์โดนลุม คืนกลับมาครับ กดซ้ายลูกนี้เอ้าแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งต่อศูนย์จากอันชิขาหอมตะโกครับ
ครับโดนดักไว้อีกครั้งหนึ่งครับคืนหลังมาที่หมายเลขห้าครับชลบุรีอันที่สามของตุโกครับสองไกลลูกนี้แล้วก็โก โอ้โห จังหวะยิงไกลครับโอ้โหลูกนี้ครับเรียบร้อยครับ คนทำประตูที่สี่ครับให้กับทีมจังหวัด ชลบุรีครับ หมายเลขห้านะครับ โอ้โหทางด้านของ อันชิสาหอมตะโกนะครับ
รัฐวรินจ่ายช่องมาอาชิถาหอมตะโกหลุดเดี่ยวแล้วยิงหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห แม่ ทีมเยือนมาได้ประตูขึ้นนำครับจากอัญชิถาหอมตะโกครับหมายเลขห้า มาได้ประตูในช่วง
มาแล้วปลาอุดมาแล้ว
เปิดลูกเตะมุมเข้าไปในกรอบเขตโทษครับลูกนี้แล้วก็โคสกัดไม่ได้ครับแนวรับของทางทีมนครศรีธรรมราชครับบอลเข้าเท้าของผู้เล่นทีมจังหวัดชลบุรีได้บอลอยู่ครับลูกนี้ล็อกเข้าซ้ายครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับโคโกโก โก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  สองประตูต่อศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขสองนะครับโอ้โหยิงหน้ากรอบเขตโทษครับบอลพุ่งเสียบมุมเข้าไปครับผู้รักษาประตูของทางด้านทีมนครศรีธรรมราชบทสินรับเลยนะครับ นาทีที่สี่สิบสามนะครับ ชลบุรีครับหนีออกไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขสองครับอัน ชิตหาหอมตะโกนะครับ โอ้ และเปิดโด่งเข้าไปด้วยกรอบเป็นโทษครับลูกนี้ได้โขกครับแต่ว่าโดนตัดบอลออกมาครับยังมาเข้าทางของผู้เล่นทีม ชลบุรียิงไกลโก สองสามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหประตูที่สองครับของผู้เล่นหมายเลขสองครับโอ้ยิงไกลด้วยขวาครับบอลพุ่งเสียบมุมเข้าไปครับ โอ้เรียบร้อยครับลูกนี้ครับนาทีที่หกสิบหกครับของเกมการแข่งขันครับชลบุรีหนีออกไปเป็นสามต่อศูนย์นะครับ
กิตวรพรมาขอใกล้ๆ เลือกข้างในเปิดมาตรงกลางลูกนี้เก็บได้มานิตาแล้วเข้าขวาชิถายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหหายเลยครับโอ้ยิงลูกนี้ของอัญชิถาหอมตะโกครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับนาทีที่หกสิบเอ็ด อัญชิถาหอมตะโกครับซัดประตูสุดสวยลูกนี้เข้าไปให้ทีมเยือน
พี่วอลลัมหลุดไปนิดเดียวแต่ก็ยิงใกล้ยิงใกล้ สุดยอด เข้าใจเลยครับ โอ้โห